I'm with I ain't I my at war cause gonna the world never sell soul ว no ัดสองคนนับจะมาพูดคุยกันครับวันนี้วัดตัวกันต่อนะคู่นี้ก็คือมากมากเลยลูกอีจายแม่กับลูกจิ้มครับมาพูดครับ

โอันนี้โอ้โหเขย่าตูนนะโอ้โหชุกเขาเลยนะโอ้โหโอนแล้วกน้โอ้โหหมัดกันนะโอ้โหโอ้โหเอาเลยนะผมเอาเลยน้ะผมตึงจังเลยครับนั่งลมาต่อยแล้วต่อยแล้วว้าจังติงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเชื่อผมหน่อยกับเชื่อผมหน่อยกับผ